เร่งฉีดวัคซีนแต่ว่าหลายประเทศก็กลับมาระบาดรอบใหม่จาก สายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์ไปนี่แหละเพราะฉะนั้นเรื่องของการ ฉีดวัคซีนเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะที่จะควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดได้
ครับ
บ้านเราระดมฉีดกันมาตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ตอนนี้ก็ฉีดไปได้แล้วประมาณสัก เจ็ด ล้านโดสนะคะมีคนที่ได้รับครบ
ครับ
สอง เข็มแล้วประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนคน ทีนี้เนี่ยในส่วนของการฉีดวัคซีนนะคะก็พบว่ามีรายงานผู้เสียชีวิตในช่วงที่ไปฉีดวัคซีน
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมี หกสิบแปด คน พบว่าผู้เสียชีวิต สิบสาม คนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม
กับเรื่องของวัคซีน
ครับ
ส่วนอีก ห้าสิบห้า คนเนี่ยนะคะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างสอบสวนโรคพร้อมยืนยันนะคะว่าวัคซีนทุกชนิดมีความปลอดภัยค่ะ นายแพทย์เฉวตสรรนามวาทผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพ ในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าคณะผู้เชี่ยวชาญพิจารณาเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์มีข้อสรุปแล้วว่า สิบสาม คนไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนทั้งหมดเป็นเหตุการณ์ร่วม ก็คือมีทั้งภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน มี แปด คนด้วยกันลิ่มเลือดเป็นจ้ำเลือด หนึ่ง คนลิ่มเลือดอุดตันในปอด หนึ่ง คนเยื่อหุ้มสมองอักเสบเป็นหนอง หนึ่ง คนเลือดออกในช่องท้อง หนึ่ง คนและเลือดออกในสมองจากความผิดปกติของเส้นเลือดในสมอง หนึ่ง คน ส่วนที่เหลือ ห้าสิบห้า คนอยู่ระหว่างสอบสวนโรคและรอผลชันสูตรก็จะมีการรายงานเพิ่มเติมในสัปดาห์หน้านะคะทั้งนี้การเฝ้าระวังเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์แบบเดียวกันนี้ มีในทุกประเทศค่ะเช่นที่สหรัฐอเมริกาที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปประมาณ สามร้อย ล้านโดสพบการเสียชีวิตหลังได้รับวัคซีนมากกว่า สี่พัน คน และผลการตรวจสาเหตุการเสียชีวิตก็พบว่าไม่มีรายใดเกิดจากวัคซีนโควิด สิบเก้า และกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันนะคะว่าให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัยของประชาชนหากว่ามีข้อมูลใดที่ต้องพิสูจน์ทราบเพื่อให้เกิดความชัดเจนก็จะดำเนินการอย่างถึงที่สุด ขณะนี้วัคซีนยังมีความปลอดภัยแล้วก็ยังฉีดต่อไปได้ทั้งในและทั่วโลกนะคะนี่คือคำยืนยัน
ครับผม
จากผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน
ทีนี้เรามาดูตัวเลขกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ฉีดวัคซีน คือเราฉีดกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ตอนนี้ฉีดสะสมอยู่ที่ตัวเลขที่ขึ้นอยู่นี่เลยครับ คือ เจ็ดล้านสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม โดสนะครับ คือถ้าเกิดเราแบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งนะเข็มแรกอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คน และส่วนเข็มที่สองเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันยี่สิบแปด คนนะครับ แต่ถ้าเกิดแยกเป็นประเภทของวัคซีนยี่ห้อของวัคซีนสำหรับวัคซีนของซิโนแวคเนี่ยฉีดสะสมเข็มที่หนึ่งจำนวน สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบห้า โดสนะครับเราพบว่ามีอาการไม่พึงประสงค์ที่รับการรักษาเป็นผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบสาม คน ถ้าเกิดคิดเป็นอัตราตัวเลขแล้วเนี่ยอยู่ที่สองเออขออภัยครับ ยี่สิบ คนต่อการฉีด หนึ่งแสน โดสนะครับอาการที่จะพบได้บ่อยๆอยู่ในผู้ป่วยเนี่ยก็คือเรื่องของเวียนศีรษะ คลื่นไส้ ปวดศีรษะ อาเจียน ผื่น ปวดกล้ามเนื้อ ท้องเสีย และก็อาการคันนะครับ ส่วนวัคซีนอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือวัคซีนของ แอสตราเซเนกา นะครับที่ตอนนี้ฉีดสะสมทั้งเข็มหนึ่งและเข็มสองเนี่ยยังไม่พบผู้มีอาการไม่พึงประสงค์นะครับที่รับการรักษาเป็นผู้ป่วยในอยู่ในโรงพยาบาล สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน คิดเป็น ยี่สิบสี่ คนต่อการฉีด หนึ่งแสน โดสอาการที่พบบ่อยๆของผู้ป่วยในเนี่ยก็จะเป็นไข้ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน บางรายก็ปวดกล้ามเนื้ออ่อนเพลีย แล้วก็ถ่ายเหลวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูผลถ้าเกิดมีใครติดตามในโลกออนไลน์ ดูตามช่องทางไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook Twitter หลายๆคนที่มีโอกาสได้ฉีด AstraZeneca มา ก็มีการลงมีการแชร์ข้อมูลผลที่หลังจากฉีดมาแล้วเหมือนกันหลายรายมีอาการเป็นไข้แต่พอรับประทานยาพาราเซตามอลตามที่คุณหมอแนะนำ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันรุ่งขึ้นก็หายนะครับ
ค่ะ สำหรับการพิจารณาอาการไม่พึงประสงค์ในระบบของไทยนะคะ เขาทำยังไง
ครับ
คณะผู้เชี่ยวชาญเขาจะรวบรวมข้อมูลผู้เสียชีวิตที่มีอาการรุนแรง ทั้งมีลักษณะอาการป่วย ระยะเวลาที่ได้รับการฉีดวัคซีนและเริ่มมีอาการ รวมถึงดูถึงโรคประจำตัวและการรักษาเดิม ครอบคลุมทุกมิติ ผลการพิจารณาแบ่งออกเป็น เจ็ด ประเภทค่ะ ก็คือ หนึ่ง เกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่ สอง เกี่ยวข้องกับคุณภาพของวัคซีน สาม เกี่ยวข้องกับการให้บริการฉีดวัคซีน สี่ เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนที่ไม่ได้มีสาเหตุทางกายภาพอย่างเช่น อาการชา เอ็กซเรย์สมองก็ไม่มีสาเหตุ หายเองได้ทุกราย ห้า เหตุการณ์ร่วมที่ไม่เกี่ยวกับวัคซีน แต่ว่าบังเอิญเกิดร่วมกัน หก ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีน ต้องเก็บรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม และ เจ็ด ข้อมูลยังไม่เพียงพอที่จะสรุปนะคะ อันนี้ก็เป็นการสรุปเบื้องต้นว่าเอาละพอฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย ก็พบว่ามีคนที่เสียชีวิตระหว่างที่เข้ารับการฉีดวัคซีนกลับมาแล้ว หกสิบแปด
ครับ
แต่ว่าพอผลออกมาแล้ว พบว่า สิบสาม คนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัคซีนที่ได้รับเข้าไป
ครับ ก็คือต้องรอผลอีกจำนวนหนึ่งในขณะนี้นะครับ
อ่ะแต่ ค่ะ